เด็กชายสองคนกำลังถกเถียงกันอย่างรุนแรงในวงกินข้าว และแล้วทันใดนั้น เด็กผู้หญิงก็ตะโกนขึ้นมากลางวงว่า พวกเธอหยุดได้แล้ว ถ้าพวกเธอไม่หยุดฉันจะหนีออกจากบ้าน นี่เป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์สำคัญ ของการถกเถียงกันแทบจะเป็นกิจวัตรของสองบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนาน จะเรียกได้ว่าเป็นการถกเถียงกัน จนได้ดีก็ว่าได้ เพราะเขาสองคนนำมา ซึ่งนวัตกรรมแห่งการบิน สู่มนุษยชาติ นี่คือเรื่องราวของสองพี่น้องตระกูลไรท์ผู้ซึ่งมีการถกเถียงกันตลอดเวลา แต่เขาก็ยกประเด็นมาด้วยแง่เหตุผลที่สำคัญไม่ใช่ด้วยอารมณ์เป็นการถกเถียงเพื่อต่อยอด และการพัฒนางานจนสำเร็จด้วยดี เรื่องเราสองคนที่เถียงกันจนได้ดีนี้จะสนุกแค่ไหนมาดูกันเลยครับ วัยเด็ก วิลเบอร์และออวิลไรท์เกิดในครอบครัวที่มีการศึกษาดี และมีจิตใจรักในการเรียนรู้ พ่อของพวกเขาคือมิลตันไรท์ซึ่งเป็นบาทหลวงและครูสอนหนังสือ ส่วนแม่คือโซฟีไรท์ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีความรู้ และให้การสนับสนุนด้านการศึกษาตลอดมา สองพี่น้องไรท์เติบโตขึ้นในเมืองเดตัน รัฐโอไฮโอ และจากการที่พ่อเป็นครูทำให้ทั้งสองได้รับการศึกษาอย่างดีจากบ้าน แต่การศึกษาของพวกเขาก็ไม่ได้เป็นทางตรงในการศึกษาวิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรรม พวกเขาทั้งสองไม่จบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตามวิลเบอร์และออวิลมีความสนใจอย่างลึกซึ้งในด้านกลศาสตร์และการประดิษฐ์เครื่องจักร ทั้งสองมีความสามารถในด้านนี้อย่างโดดเด่น ทั้งสองเริ่มต้นจากการทำงานในร้านจักรยานของตัวเอง ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความรู้ที่สำคัญในการสร้างเครื่องบิน การทำงานในร้านจักรยานของพวกเขาช่วยฝึกฝนทักษะในการประดิษฐ์เครื่องจักร และการเข้าใจหลักการทางกลศาสตร์ต่างๆ ที่พวกเขาจะใช้ในการออกแบบเครื่องบินในภายหลัง พวกเขาเรียนรู้ที่จะซ่อมแซมจักรยาน และพัฒนาระบบกลไกต่างๆ ที่จะทำให้การประดิษฐ์เครื่องบินของพวกเขาประสบความสำเร็จในที่สุด ความสนใจในการบินและแรงบันดาลใจ ความสนใจของพี่น้องไรท์ในเรื่องการบิน เริ่มต้นเมื่อพวกเขาได้เห็นของเล่นเครื่องบิน ที่สามารถบินได้ด้วยแรงลม ซึ่งมีการใช้งานกันในยุคนั้น ความตื่นเต้นจากการได้เห็นสิ่งนี้ทำให้พวกเขาเริ่มสนใจในหลักการที่ทำให้วัตถุสามารถลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก พวกเขาได้เรียนรู้ข่าวการทดลองของซามูเอล แลงลีย์ที่พยายามสร้างเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานเครื่องยนต์ แต่การทดลองของเขาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง พี่น้องไรท์ได้พบกับกลอรี่ จาวิส ซึ่งเป็นหนึ่งในนักบิน และนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลานั้น อย่าเพิ่งงงนะครับว่าทำไมมีนักบินเครื่องที่สองคนพี่น้องกำลังทำนี้ หมายถึงเครื่องบินที่บินได้ด้วยตัวของมันเอง มีพลังในการขับเคลื่อนตัวเองนี่คือโจทย์ใหญ่ พวกเขาเริ่มศึกษาการบินจากการดูแลฝึกฝนเครื่องบินที่ใช้พลังงานเครื่องยนต์จากบุคคลต่างๆ และก็เริ่มต้นการทดลองสร้างเครื่องบินของตัวเอง การพัฒนาเครื่องบิน พี่น้องไรท์เริ่มต้นการทดลองสร้างเครื่องบินในปี หนึ่งพันเก้าร้อย โดยมีเป้าหมายที่สำคัญ คือการออกแบบเครื่องบินที่สามารถบินได้ โดยไม่ต้องใช้การช่วยเหลือจากลม หรือที่เรียกว่าเครื่องบินที่สามารถบินด้วยพลังของตัวเอง สิ่งที่ท้าทายที่สุดในช่วงเวลานั้น คือการทำให้เครื่องบินสามารถบินได้อย่างสมดุลและมั่นคง ซึ่งการทดลองหลายครั้งที่พวกเขาทำในช่วงหลายปีนั้น ไม่ได้ประสบความสำเร็จทั้งหมด ในการทดลองในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหนึ่ง พวกเขาใช้เครื่องบินรุ่นแรกที่มีขนาดเล็ก และใช้เครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นเอง แม้ว่าจะมีการบินขึ้นได้ แต่เครื่องบินก็ยังไม่สามารถคงตัวในอากาศได้อย่างที่ต้องการ ความผิดพลาดนี้ทำให้พวกเขาต้องกลับมาทบทวนวิธีการออกแบบใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการควบคุมเครื่องบินให้มีความเสถียรและปลอดภัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง พวกเขาประสบความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นที่สอง ที่มีการควบคุมที่ดีขึ้นเครื่องบิน รุ่นนี้สามารถบินได้ในระยะทางที่ยาวกว่า และมีการควบคุมการเคลื่อนที่ในอากาศที่ดีขึ้น พวกเขาพัฒนาระบบปีกที่สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ตามต้องการ โดยใช้ระบบที่เรียกว่า Wing Warping ซึ่งเป็นการบิดและเปลี่ยนรูปของปีกเครื่องบินเพื่อควบคุมทิศทาง การทดลองครั้งแรกที่สำเร็จวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เป็นวันที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล เมื่อวิลเบอร์และออร์วิล ไรท์สามารถบินเครื่องบินที่สร้างขึ้นได้เป็นครั้งแรก ณ ชายหาดคิตตีฮอครัฐนอร์ทแคโรไลนา เครื่องบินลำแรกที่พวกเขาสร้างขึ้นมีชื่อว่า Flyer ซึ่งมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา โดยเครื่องบินนี้บินได้ในระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟุต ประมาณ สามสิบหก เมตร ในระยะเวลา สิบสอง วินาที การบินครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบความสามารถในการควบคุมการบิน และการเคลื่อนที่ของเครื่องบินในอากาศ ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่สุดในการสร้างเครื่องบินที่สามารถบินได้จริงๆ คู่หูแต่ขัดแย้งถกเถียงกันประจำ แม้ว่าสองคนนี้จะร่วมมือกันในหลายด้านของการประดิษฐ์เครื่องบิน แต่ในชีวิตและการทำงานของพวกเขาก็มีความขัดแย้ง และความแตกต่างทางความคิดหลายประการ ซึ่งบางครั้งส่งผลต่อการทำงานร่วมกันในฐานะพี่น้อง และนักประดิษฐ์ โดยเฉพาะในด้านการตัดสินใจสำคัญสำคัญการแบ่งหน้าที่ และวิธีการที่ใช้ในการทดสอบเครื่องบิน หรือพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ การที่พวกเขามีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันทำให้เกิดความขัดแย้งในหลาย ๆ ประเด็น แม้จะมีจุดมุ่งหมายร่วมกันในการประดิษฐ์เครื่องบิน แต่การบริหารจัดการการดำเนินการและการตัดสินใจบางครั้ง ก็ทำให้เกิดความไม่ลงรอยกันได้บ่อยครั้ง ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง การแบ่งงานและบทบาทในทีม หนึ่งในความขัดแย้งที่เห็นได้ชัดระหว่างสองพี่น้อง คือการแบ่งบทบาทและหน้าที่ในการทำงาน แม้ว่าทั้งสองคนจะมีความสนใจและความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี แต่ลักษณะบุคลิกภาพของทั้งคู่กลับแตกต่างกันอย่างชัดเจน วิลเบอร์เป็นคนที่มีทักษะในการคิดเชิงทฤษฎี และเป็นผู้นำทางความคิด เขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และมักจะเป็นผู้ที่คิดและวางแผนในระยะยาว เช่น การวิเคราะห์ความเสถียรของเครื่องบิน หรือการหาวิธีการที่สามารถควบคุมเครื่องบินในอากาศได้อย่างแม่นยำ วิลเบอร์เป็นคนที่ทำงานด้วยความละเอียด และมีมุมมองที่เป็นระบบ ออวิล ในทางตรงกันข้ามมีทักษะในด้านการปฏิบัติการและการประดิษฐ์เครื่องจักร เขามีความสามารถในการสร้างและประกอบเครื่องจักรได้ดี เขามักจะลงมือทำในแง่ของการทดลอง และการแก้ปัญหาทางเทคนิคด้วยตนเอง ความขัดแย้งในด้านนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงแรกแรกของการพัฒนาเครื่องบิน เพราะวิลเบอร์มักจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการคิดเชิงทฤษฎีในการออกแบบเครื่องบิน ขณะที่ออวิลมักจะให้ความสำคัญกับการทดสอบจริง และการปรับปรุงเครื่องบินในสนามทดลอง โดยบางครั้งวิลเบอร์ก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ออวิลต้องการให้ทดลองมากเกินไปจนเครื่องบินยังไม่สมบูรณ์ บางครั้งออวิลก็รู้สึกว่าแนวคิดของวิลเบอร์ดูเหมือนจะช้าเกินไปและขาดความสมจริง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีความขัดแย้งในแนวทางการทำงาน แต่ทั้งสองคนก็ยังสามารถประสานงานกันได้ โดยการปรับตัวให้เข้ากับวิธีการของอีกฝ่าย เพื่อให้การทดลองและพัฒนาเครื่องบินดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ความขัดแย้งเรื่องการประชาสัมพันธ์ และการรับรู้ในสาธารณชน อีกหนึ่งความขัดแย้งที่สำคัญระหว่างสองพี่น้อง เกิดขึ้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ และการนำเสนอผลงานของพวกเขาต่อสาธารณชน ในช่วงเริ่มต้นการพัฒนาเครื่องบิน พวกเขาค่อนข้างเงียบ และไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลให้สาธารณชนทราบมากนัก โดยพวกเขามุ่งเน้นที่การทดลองและพัฒนาในภาคสนามเป็นหลัก ในช่วงที่พวกเขาทำการทดลองที่คิตตี้ฮอคในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พวกเขาไม่ได้เผยแพร่ข้อมูลเหล่านั้นในทันที พวกเขากลับมุ่งเน้นไปที่การทดสอบและทำการพัฒนาเครื่องบิน ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นแทน การที่พวกเขาไม่เปิดเผยความสำเร็จครั้งแรก ในการบินเครื่องบินให้เป็นที่รู้จักได้เร็วเท่าที่ควรทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอก โดยเฉพาะจากซามูเอล แลนซ์นักวิทยาศาสตร์ที่เคยพัฒนาเครื่องบินในลักษณะคล้ายกัน ซึ่งเขาคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องแข่งขันกัน เพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าใครจะทำได้ก่อน ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคือวิลเบอร์มักจะชอบที่จะให้ผลงานของพวกเขาได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ และบุคคลในวงการ ขณะที่ออวิลมักจะคิดว่าเครื่องบินควรจะได้รับการเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในหมู่สาธารณชน เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้คนและภาครัฐได้เร็วที่สุด ถึงแม้จะมีความขัดแย้งในเรื่องนี้ แต่ทั้งสองก็ยังทำงานร่วมกันในท้ายที่สุดในการจัดการนำเสนอผลงานของพวกเขา ให้สาธารณชนได้รับทราบ ในที่สุด พวกเขาก็สามารถติดต่อกับนักวิจารณ์ และผู้คนในวงการได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เครื่องบินของพวกเขาได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ สาม ความขัดแย้งในเรื่องการจดสิทธิบัตร ในด้านการจดสิทธิบัตรและการคุ้มครองสิทธิทางปัญญา พี่น้องไรท์ก็มีความขัดแย้งที่สำคัญ ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากความแตกต่างในแนวทางการบริหารจัดการธุรกิจของพวกเขา เมื่อพวกเขาได้พัฒนาเครื่องบินที่สามารถบินได้จริงแล้ว วิลเบอร์และออวิลต่างก็มีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการจดสิทธิบัตรและการทำธุรกิจ วิลเบอร์มักจะเน้นความสำคัญของการควบคุมสิทธิทางปัญญา และไม่ต้องการให้มีผู้ผลิตเครื่องบินที่มีลักษณะคล้ายคลึงออกมาสู่ตลาด ขณะที่ออวิลมองว่าการมีสิทธิบัตรจะเป็นการป้องกันไม่ให้คนอื่น สามารถลอกเลียนแบบเทคโนโลยีของพวกเขา แต่เขาก็เห็นว่ามันอาจทำให้พวกเขาต้องใช้เวลามากเกินไปในการฟ้องร้องคดีต่างๆ ซึ่งจะเสียเวลาในการพัฒนาเครื่องบินมากกว่า ที่จะเอาชนะคู่แข่งด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีกว่า ความขัดแย้งเรื่องการจดสิทธิบัตรนี้ทำให้เกิดการต่อสู้ทางกฎหมายกับผู้ผลิตเครื่องบินคนอื่นๆ เช่น ซามูเอล แลนซ์ และจอร์จ เคอร์ติส ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องบินที่พยายามจะลอกเลียนแบบเทคโนโลยีของพวกเขา สี่ ความขัดแย้งในเรื่องการรับรู้ของสาธารณชนและความเกียรติยศ หลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการบินเครื่องบินได้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม การได้รับการยอมรับและการเฉลิมฉลองจากสาธารณชนและวงการวิทยาศาสตร์ไม่ได้มาในทันที ความขัดแย้งระหว่างพี่น้องไรท์เกิดขึ้นเมื่อพวกเขาพบว่าชื่อเสียงและเกียรติยศจากความสำเร็จนั้นไม่ได้แบ่งปันกันอย่างเท่าเทียม วิลเบอร์มักจะถูกมองว่าเป็นผู้นำทางความคิดในการพัฒนาเครื่องบิน และได้รับการยกย่องมากกว่าออวิลในบางแง่มุม ขณะที่ออวิลก็รู้สึกว่าความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากความร่วมมือและการทำงานร่วมกัน ไม่ใช่แค่จากการคิดของวิลเบอร์เพียงฝ่ายเดียว ความรู้สึกนี้ทำให้ทั้งสองคนเริ่มมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการรับรู้ในสาธารณชน และการได้รับการยกย่อง แม้ว่าจะมีความขัดแย้งในเรื่องนี้ แต่ทั้งสองก็ยังยืนหยัดในหลักการที่ว่าเครื่องบินเป็นผลงานของทั้งคู่ และได้ร่วมมือกันทำงานเพื่อให้เครื่องบินเป็นที่รู้จักในวงกว้างที่สุด การยอมรับและการส่งเสริมการบิน หลังจากการบินครั้งแรกที่สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พี่น้องไรท์ได้เดินทางไปยังเมืองต่างๆ เพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงการประดิษฐ์เครื่องบินของพวกเขา ขณะที่หลายคนยังไม่เชื่อว่า พวกเขาสามารถสร้างเครื่องบินที่บินได้จริงๆ แต่พี่น้องไรท์ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีการบินที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้น สามารถใช้งานได้จริง การยอมรับจากสาธารณชน และวงการวิทยาศาสตร์ เริ่มเข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เมื่อพวกเขาสามารถบินเครื่องบินในงานแสดงที่ประเทศฝรั่งเศส และได้รับการยอมรับจากทั้งนักวิทยาศาสตร์ และรัฐบาลในหลายประเทศ การสร้างอุตสาหกรรมการบิน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า พี่น้องไรท์ได้ก่อตั้งบริษัทไรท์เพื่อพัฒนาและผลิตเครื่องบิน โดยพวกเขาได้ขายเครื่องบินให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นการใช้เครื่องบินในทางทหารอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้อุตสาหกรรมการบินได้รับการส่งเสริมและเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้เครื่องบินกลายเป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางและการขนส่งของมนุษย์ บทส่งท้าย เรื่องราวที่เราได้รับชมมานี้เป็นเส้นทางอันท้าทาย และน่าสนใจของพี่น้องไรท์ผู้เป็นต้นกำเนิดของการบินสมัยใหม่ ด้วยแรงบันดาลใจและความอุตสาหะ พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการบินด้วยเครื่องบินมนุษย์เป็นไปได้จริง ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พี่น้องไรท์ประสบความสำเร็จในการบินครั้งแรกที่โคตี้ฮอคประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งกลายเป็นความสำเร็จที่มีความหมายยิ่งต่อวงการอากาศยาน ความมุ่งมั่น และพรสวรรค์ของพวกเขานำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จนก้าวขึ้นเป็นอุตสาหกรรมการบินในปัจจุบัน การค้นคว้าและพัฒนาแบบไม่ย่อท้อของพี่น้องไรท์ถือเป็นแรงบันดาลใจให้แก่คนรุ่นหลังในการกล้าเสี่ยง และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณที่ได้รับชมสารคดีที่ให้ความรู้และแรงบันดาลใจครั้งนี้ครับ สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ